ก็จะลงนะครับผม เพื่อให้ทุกคนเพื่อหายคิดถึงนะครับ พรุ่งนี้ใครจะมาบ้างครับ สวัสดีครับคือว่าบ้ากันนอนเหรอครับคิดดึกแล้ว รอถึงเที่ยงคืนไหวไหมน้อยอยากให้เบิร์ดตอนน้องเที่ยงคืนครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดล่วงหน้าด้วยนะครับผม ก็ ปกติ เราก็จะ จัดล่วงหน้าก่อนนะแต่ว่ามัน เนื่องจากมันไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับมันก็เลย เอาถือเป็นโอกาสที่ทุกคนแบบ ยังไงอะล่วงหน้าก็ได้หรือว่า หลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยถ้าทุกคนอยากถือเค้กมา Happy Birthday ผมนะครับว่า บางคนก็มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถึง จะรอวันจะวันไหนก็ถือเป็น ทุกคนก็ตั้งใจมานั่นแหละครับแต่ก็อยากให้ทุกคนมา พรุ่งนี้นั่นแหละบิ๊กมาเทนแต่ว่าบัตรก็สูงอยู่เหมือนกันครับ พรุ่งนี้เราจะใส่ชุดนะครับชุดสร้างเอง สร้างให้เฮาได้แต่ว่ามาเก็บเงินน้ำเฮาเนี่ยไหม
เอาเป็นบ้าตี ต้องเก็บ Happy Birthday มันเกิดใคร
บ่รู้คือกันล่ะ
มันเกิดไอ้ท็อปเนี่ย
มันเกิดเจ้า
ขอบคุณครับ บรรยากาศแบบนั่งชิลๆแบบ นั่งกินข้าวฟังเพลงกันชิลๆนั่งบอกเพื่อนคน
เส้นใหญ่กันว่าไฟอ่ะต่อมา เส้นใหญ่บ่ต่อจากน้ำ
ต่อมาจาก
วันนี้สนุกมาลัยวันเกิดตาในบ้านมาขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่
รถเครื่องปั่น
ยัง support อยู่นะครับแล้วก็ ยังที่จะแบบว่าให้กำลังใจผมถึงมันจะ ไม่มากไม่อะไรแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดว่า ยังไงไม่ได้คิดแบบ
ทำห้องน้ำให้แล้วนะ
เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้คิดแบบว่าให้น้อยแล้วจะแบบว่าโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือแบบผมไม่เคย
เฉพาะผู้หญิงไปฉี่ได้
นั่นแหละตามที่ผมบอกผมไม่เคยขออะไรเลยไม่เคยขออะไรเลยสักอย่าง ที่ทุกคนได้ก็คือแบบด้วยความเต็มใจ
บ้านนาที่ชื่อปราณี
ชื่อปราณี อุ้ยทุกคน
ยังเด็กจำสายตา
ยังไม่นอนเลย4 ทุ่มแล้วแต่คนดู 800 กว่าคน
อาจายัง
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับมันปีที่แล้วหนาวกว่าครับแต่อันนี้
เนี่ยครับ
ไม่ค่อยหนาวแต่ว่าบรรยากาศก็ไม่ได้แบบร้อนปานนั้น
ก็มักบรรยากาศแบบนี้ว่ะ
ที่น้องไม่ขอแม่ยิ้มอยากให้ใช่เอาอีหลีเด้อผมเป็นคนที่แบบไม่อยากขอไม่อยากหยังจริงๆนะเพราะว่าคือด้วยความที่แบบว่าเขาอาจจะเห็นแบบ เห็นคนที่เพิ่น เคยเห็นมาแล้วแล้วมันก็จังซั่นจังซี่คนมาบอกให้ฟังมันก็เลยเป็นแบบความแบบว่าถ้ามันบ่มีเฮาก็บ่เอาดอกเฮาก็ค่อยๆเก็บไปนั่นแหละแล้วค่อยซื้อเอาจังซี่ก็นั่นนะครับขอบคุณครับปาด 1,000 ปาด 1,000 เอาปกติ
สวัสดี 1,000 คนครับ
รอดูครับนะไม่ค่อยหนาวครับ
เย็นเย็น
ผมแต่งตัวบรรยากาศได้ซื้อ
ตอนนี้ฮ้อน
อ่อน ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
จงฟังตั้งใจ พี่หนูเสีย
เสียงลูกหมูหายไปไหนสักคนนั่งอยู่บนแล้วครับแต่ว่านี่ผมแยกออกมาไลฟ์สดให้ทุกคนพอหายคิดถึงเพื่อจะถึงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเอาก็พัก2 มื้อเนาะก็อยาก
พรุ่งนี้เรามีไลฟ์สดอันนั้นเรา
ว่ารู้กันอ่ะ
ที่เห็นพี่ ที่นั่นที่ไอเดียมาตั้งกล้อง
ก็อาจจะบอกว่าสวัสดี 1,100 คนนะครับเอฟซีน่ารักมากครับ ตอนขนูวันเกิดก็ได้หยุดขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับครับขอบคุณครับ คือบางที บางทีเวลา มันเหนื่อยเนาะ มันก็แล้วแต่วันว่าวันนั้นมันจะไปตกอยู่ที่จังหวัดไหนวันไหนอะไรเงี้ยแต่พอด้วยความที่แบบว่า มันก็ไม่อยากแสดงอาการให้ทุกคนเห็นนั่นแหละ คือ มันก็เหนื่อยแหละแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนั่นแหละครับว่า คือวันไหนที่ผมเหนื่อยวันไหนที่อะไรผมก็อยากแบบ อยากจะเข้าไปในเต็นท์อย่างเดียวเลยทำงานแล้วก็ลงมาพักอะไรเงี้ย มันจะติดนอน บางทีผมนอนก็ให้ ไอ้ครับนี่แหละบอยเจ็บกับมาปลุก
แต่ว่าบางคนก่อนเท่าสิมานะเกือบบ่
แม่น เมื่อนั้นจักผมเป็นอหย่างผมไปอันเล่นอยูเต้นนั่นพี่เจมส์ พี่บีรับผมมารับไอ้เจมส์ว่าบ่รับเอาไปเอามาหมกค่าโทรศัพท์เกือบแม่นบ่ตื่น เกือบแม่นตกฉากหก ตามแล้วสองคนครับอากาศ